สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนบทความทางวิชาการและบทความวิจัยตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรี พ.ศ. 2565 ว่าด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชารักษาราชการแทนอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขงรองอธิการบดีกล่าวรายงานโดยรองศาสตราจารย์ดร.ประสาทเนืองเฉลิมอาจารย์ภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นวิทยากรบรรยาย การจัดโครงการอบรมดังกล่าวเป็นการสร้างความเข้าใจการเขียนบทความทางวิชาการและบทความวิจัยตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรี พ.ศ. 2565 ว่าด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษาเรื่องเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรี พ.ศ. 2565 และเพื่อเสริมความรู้ทักษะและประสบการณ์การเขียนบทความวิจัยและบทความวิชาการให้แก่อาจารย์ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 3-4 พฤษภาคม 2566 ที่ห้องประชุมสภานักศึกษาอาคาร 20 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครมีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยประธานหลักสูตรประธานสาขาและอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครทั้งสิ้น 75 คน ภาพบรรยากาศการรายงานน้องๆนักศึกษาใหม่ภาคปกติปีการศึกษา 2566 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่บริเวณโถงกิจกรรมชั้น 1 อาคาร 13 ดำเนินงานโดยสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมีกำหนดการรับรายงานตัวในวันที่ 8-12 พฤษภาคม 2566 โดยในวันแรกเป็นการรับรายงานตัวของนักศึกษาการเกษตรและวันถัดไปเป็นการรายงานตัวของนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะการจัดการและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมโดยมีขั้นตอนในการรายงานตัวคือการนำส่งเอกสารหลักฐานการถ่ายรูปทำบัตรนักศึกษาและรายละเอียดเรื่องต่างๆเช่นกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหอพักในมหาวิทยาลัยซึ่งในปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษารายงานตัวจำนวนทั้งสิ้น 2,000 คนมีกำหนดการเข้ารับการปฐมนิเทศในวันที่ 22-26 พฤษภาคม 2566 และเปิดภาคเรียนในวันที่ 6 มิถุนายน 2566 วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการประชุมกลุ่มสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตรเตรียมความพร้อมในการประเมินสถานศึกษาที่ดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 2566 ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดี และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม จากนั้นเป็นการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีบุคลากรจากสถานศึกษาในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าร่วมจำนวน 119 คน ซึ่งจะได้รับองค์ความรู้แนวทางที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น หลักสูตรเตรียมความพร้อมในการประเมินได้อย่างถูกต้องตรงตามแนวทางอพสท.และยังได้ฝึกปฏิบัติการในพื้นที่จริง การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 2566 ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากเจ้าหน้าที่งานในพระองค์ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และวิทยากรจากศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร